ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมทของ City รุ่น 2020 โอเค ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูว่าอันเนี้ยจะต้องใช้ถ่านรุ่น CR 2032จะไปเดิมแรกเลยเราก็มาแกะถ่านกันก่อนเลยโอเค ค่อยๆค่ะละเมียดค่ะ ใจเย็นค่ะ
มันยากกว่าที่คิด น้องไม่เอา
ค่อยๆแกะค่ะ น้องยังไม่ละเมียดในการแกะนะคะ ขอแกะหน่อยนะจ๊ะ อันนี้เราก็หาซื้อได้ง่ายๆจากในเซเว่นเนาะเซเว่นก็มีขายนะคะรุ่นนี้ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาแกะรีโมทตัวนี้ดูอันนี้ก็คือจะเป็นด้านหลัง เราแกะจากด้านหลังเอาตัวสลักออกก่อนเนาะโอเค หลังจากนั้นก็เอาตัวแงะค่อยๆแงะค่ะมันจะมีช่องให้แงะอยู่ ค่อยๆงัดค่อยๆแงะ บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาเล็กน้อยนะจ๊ะ โอเค จริงๆหรือเราหาเหรียญก็ได้นะคะ
อืม
พอเราแงะออกมาได้มันจะเป็นลักษณะนี้นี่ไงถ่านตัวต้นเหตุที่หมดไปอันนี้จะเป็นถ่านที่ติดมากับเครื่องเนาะ ตั้งแต่แรกเลยก็จะเป็นรุ่นเดียวกันเห็นไหมจะเป็น CR 2032ตรงรุ่นเลยจ้ามีขายไม่เปลี่ยนรุ่นนะจ้า Panasonic จ้า จากนั้นเราก็แกะของเก่าออกมา ตัวหนังสือจะอยู่ด้านบนนะคะโอเค แล้วก็เอาของใหม่ใส่เข้าไป โอเคเห็นไหมไฟจะติดทันทีนี่คือแบบว่าเราใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ประกบน้องเข้าไปปิดเหมือนเดิมจ้า อันนี้ซื้อถ่านมาแค่50 บาทนะคะ นี่ก็คือประหยัดไปแล้วเราไม่ต้องไปหาที่ศูนย์หรือให้เขาเปลี่ยนเสียเป็นร้อยนะจ๊ะง่ายๆจ้าโอเคไปแล้วจ้ากดได้ปกตินะจ๊ะไฟเข้าค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะ